ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยพระคุณเก้าประการมีอังคหันตคุณเป็นต้น ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่พระสัทธรรมสิบประการอันประกอบด้วยคุณหกประการมีธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ดีแล้วเป็นต้น ขอถวายความนอบน้อม แด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าผู้ประกอบด้วยพระคุณเก้าประการ มีสุปฏิปันนคุณเป็นต้น ขอถวายความนอบน้อมแด่บุรพาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ให้มาโดยตลอด จนมีความมั่นคงในพระศาสนา ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอเจริญสุขสวัสดีศรัทธาสาธุชน ผู้มีศรัทธาในกรรมดีเห็นภัยของอกุศล ว่าจะนำไปสู่ทุกข์ในวัฏสงสาร เห็นอานิสงส์แห่งบุญกุศลที่จะนำตนให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารมุ่งไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน ขณะนี้วัดวิหารธรรมมีพระภิกษุจำพรรษา ยี่สิบสองรูป แล้วก็มีพระ ที่อยู่วัดอื่นมาร่วมศึกษาอีกสองรูป ก็เลยนับพระที่อยู่ประจำก็ประมาณยี่สิบสี่รูป ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่ง ในฤดูกาลเข้าพรรษาก็จะได้ฟังธรรม มากขึ้นกว่านอกการพรรษา และโดยปกติแล้วเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาววัดวิหารธรรมเพราะเป็นศูนย์การศึกษาบาลีใหญ่และพระไตรปิฎก จึงขอแนะนำครูบาอาจารย์ให้นำหลักธรรมคำสอนที่ได้ศึกษามาแล้วในพระไตรปิฎก มาตอบแทนคุณข้าวน้ำโภชนาหารบิณฑบาต ที่ศรัทธาสาธุชนทายกทายิกาทั้งหลายได้น้อมนำมา ทั้งที่ถวายบิณฑบาตในเวลาเช้าไม่ได้มาที่วัดก็ตาม ทั้งที่ ได้มาด้วยตัวเองก็ตามหรือผู้ที่ ติดตามข่าวคราวของชาววิหารธรรมอยู่เป็นประจำวันก็ตาม เพื่อให้เป็นการตอบแทนคุณข้าวน้ำอย่างดีที่สุดวันนี้จึงจะขอนำเรื่องคุณข้าวคุณน้ำ หรือว่าคุณงามความดีหรือว่าสิ่งที่มีอุปการะคุณต่อชีวิตของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่ง นำสิ่งที่มีคุณทั้งปวงแก่เรา ไม่ต้องแก่มวลมนุษยชาติก็ได้เอาเฉพาะแก่เราแก่ใครแก่มันมารวมกองกันทั้งหมด ไม่ว่าสิ่งมีคุณต่อเรานั้น จะเป็นบุคคล จะเป็นวัตถุสิ่งของ จะเป็นสถานที่ จะเป็นอุปกรณ์ใช้ไม้สอยต่างๆ หรือว่าจะเป็นเจตนารมณ์ด้านดีงามของตนที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะ ยังอยู่ก็มีหายไปแล้วก็มี นำมากองรวมกันให้ครบทุกประการดีแล้ว มาเลือกจัดลำดับดูว่า ถ้าเอาสิ่งมีคุณทั้งหลายทั้งปวงมากองรวมกันแล้ว อันไหนมีคุณแก่เราในเบื้องต้นของชีวิต อันไหนมีคุณแก่เราในท่ามกลางของชีวิต อันไหนมีคุณแก่เราในบั้นปลายของชีวิต อันไหนมีคุณแก่เราตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิตไปจนถึงจุดสิ้นสุดของชีวิต อันไหนมีคุณแก่เราตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจนกว่าจะถึงที่สุดทุกข์แห่งวัฏสงสาร เลือกออกมา จัดสรรให้ลงให้เหมาะแก่การสมัยที่จะประกอบ ในอาศัยความมีคุณของสิ่งนั้นๆมาก่อเกิดกรรมดี เป็นเจตนาที่ดีเป็นจิตตุบาทด้านดีๆเกิดขึ้น เพื่อจะทำให้กรรมดีที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้น เพื่อจะทำกรรมดีที่เกิดขึ้นแล้วให้มีความเจริญมากขึ้นโดยลำดับ จนไปสู่ความบริบูรณ์แห่งกรรมดี สาธุชนทั้งหลาย เมื่อเลือกดูแล้ว ก็จัดเป็นประเภทของอุปการะ ออกดังที่กล่าวมาคือเอาบุคคลก่อน บุคคลผู้มีอุปการะ ในชีวิตของเราก็คือบุคคลที่เราอาศัย คัพภะหรือครรภ์หรือท้องนอนอยู่หลายเดือน ได้รับการประคบประหงมอย่างดี แม้ออกจากครรภ์มาแล้ว ผู้ที่ประคองครรภ์มาโดยตลอด ก็ยังเอาใจใส่ดูแลจนตลอดชีวิตของท่าน ทั้งฝ่ายผู้ที่ให้กำเนิด เรียกว่าชนกหรือบิดา ทั้งฝ่ายชนนีเรียกว่ามารดา ทั้งสองคนมีคุณก่อนใคร ในวิถีชีวิตของชาตินี้ ส่วนชาติก่อนนู้นๆก็จะยังไม่กล่าวถึง เอาชาตินี้เป็นเกณฑ์ก่อน บุคคลที่มีคุณ ในเบื้องต้นคือมารดาบิดา บุคคลผู้มีคุณในท่ามกลางตราบเท่ามารดาบิดายังอยู่ บุคคลผู้มีคุณในระดับบั้นปลายชีวิตของเราบางทียังมีมารดาบิดาอยู่ บางทีไม่ใช่ตลอดชีวิตของท่าน ตลอดชีวิตของเรา บางทีเราเสียชีวิตก่อนมารดาบิดาอีก บางทีมารดาบิดาเสียชีวิตก่อนเรา บางทีเราอาศัยครรภ์เกิดเล็กๆน้อยๆบางทีก็เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์คลอดมาบ้างไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็เสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้น จะประการใดก็ตามบุคคลผู้ให้กำเนิดเป็นผู้มีคุณก่อนคนอื่น ทั้งชี้ทุกอย่างให้เรารู้จักแนะนำสอนทุกเรื่องให้เราได้รู้จักดำเนินชีวิตอยู่ ถ้าเราจะระลึกถึงคุณเพราะตามลำดับการของชีวิตเราก็ให้ระลึกถึงคุณผู้ให้กำเนิดก่อน ต่อมาบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง หมู่ญาติพี่น้องของผู้ให้กำเนิด ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเพื่อนบ้าน ญาติสนิทมิตรสหาย ล้วนเป็นผู้มีคุณแตกต่างกันไป ก็ให้ระลึกถึงเป็นลำดับลำดับมา บางที เราเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ต่อผู้มีคุณ เราเราก็จะทำให้เราระลึกถึง นะดีบ้างไม่ดีบ้าง ถ้าระลึกว่าไม่ดีพร้อมจะแก้ไขตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเป็นความดีดำรงความดีนั้นไว้ สามารถที่จะประกาศ ชื่อประกาศแท้ประกาศโคตร ของผู้ให้กำเนิดให้ปรากฏแก่โลก ให้โลกได้รู้จัก นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้น นอกจากนั้น ครูอาจารย์ ผู้ให้ศึกษาศิลปศาสตร์ในโรงเรียน ก็ถือว่าเป็นครู ถือว่าเป็นบุคคลผู้มีอุปการะคุณ ไล่มาไล่มาจนถึงชีวิตประจำวันของเราทุกคน ให้ตรวจสอบย้อนไปดูว่าการที่เราได้มาวันนี้อยู่ตรงนี้ทำสิ่งนี้เป็นเช่นนี้ เพราะคุณของสิ่งมีคุณใดบ้างหนอ หาโอกาสตอบแทนนะครับที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยให้ระลึกถึงคุณ หากระลึกถึงคุณได้ความตั้งใจว่าจะตอบแทนคุณจึงจะเกิด หากระลึกถึงคุณไม่ได้ความตั้งใจจะตอบแทนคุณก็ไม่เกิด อันนี้ว่าโดยบุคคลก่อนนะ ต่อไปโดยสถานที่สถานที่เราได้พึ่งพาอาศัยที่ใดบ้าง ต่อไปการเวลา การเวลาที่เราได้อาศัยสั่งสมกรรมดีมาเพราะกรรมดีได้ทำวันเดียวก็ได้ผลอย่างนี้กรรมดีทำหลายวันจึงจะได้ผลอย่างนี้ กรรมดีบางอย่างทำไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วยังไม่ให้ส่งผลเลยก็ยังมีอยู่อย่างนี้ อันนี้การเวลานะครับ ต่อมาสิ่งที่มีคุณนั้นโดยเป็นวัตถุสิ่งของ ก็คือปัจจัยสี่นั่นเองนะครับ เสื้อผ้าอาศัยเสื้อผ้าสิ่งใดมาบ้าง อาศัยของใช้สอยที่เป็นผ้าสิ่งใดมาบ้าง อาศัยข้าวน้ำโภชนาหารของเคี้ยวของฉันอะไรมาบ้างใครให้บ้างไปเกี่ยวข้องกับบุคคลให้เวลาไหนบ้างไปเกี่ยวข้องกับการเวลาให้ที่ไหนเกี่ยวข้องกับสถานที่ สิ่งของใช้สอยทุกอย่าง นะครับการบริโภคสิ่งของใช้สอยบางทีเราก็บริโภคเกินความจำเป็น นึกว่ามีความจำเป็นแต่ที่จริงเกินความจำเป็น อันไหนมีความจำเป็นจะมาอุปการะเราอันไหนเกินความจำเป็นจะมาบั่นทอนเรานะครับบั่นทอนกรรมดีที่จะเกิดขึ้นเพราะอาศัยสิ่งของนั้นกรรมดีหาย กรรมชั่วเกิดมาแทน เจตนาดีเพราะอาศัยสิ่งที่จำเป็นเจตนาร้ายก็อาศัยสิ่งของที่เกินความจำเป็น อันนี้ก็ว่าถึงวัตถุสิ่งของ ที่อยู่อาศัยก็เหมือนกันนะครับหยุกยา เวลานี้เรากลัวตาย ยังไม่จำเป็นจะฉีดวัคซีนแล้วก็ไปฉีดวัคซีน เลยมานั่งป่วยละงมละแงมกันอยู่แต่ตอนนี้ นะเพีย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 บางรูปก็ปกติแล้วบางรูปก็ยังไม่ปกติดี ต้องใช้เวลาประมาณสัก สิบวัน หนึ่งสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ประมาณนี้จึงจะ คุ้นเคยอาจจะไม่ดีปกติหรอกแต่ว่าเราคุ้นเคยกับมันแล้วเป็นอันเดียวกันแล้วอย่างนี้เป็นต้น สาธุชนทั้งหลายครูบาอาจารย์ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ได้รู้จักอุปการะคุณอันล้ำเลิศซึ่งจะติดเราไปทุกภพทุกชาติ สิ่งนั้นก็คือเจตนาดีครับ เจตนาดี เกิดขึ้นณเวลาใด กรรมดีทั้งปวงที่รออยู่ ยังไม่ได้สังคตะ ยังไม่ได้องค์สมังคี ยังไม่ได้ภาคะ ยังไม่ได้ปฏิภาคะ นะครับ สิ่งนั้นก็รออยู่ เหมือนกับบางคนขยันอยู่นะ อยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่แต่ไม่มีใครมาชวน ก็เลยเฉยๆอยู่ พอมีใครสักคนมาน้อมมานำมาชวนเอออยากจะไปอยู่พอดี อ๋ออยากจะทำอยู่พอดีมันก็จะเป็นไปได้ ดังนั้นเจตนาดีจึงเป็นตัวเหนี่ยวนำเป็นตัวชี้นำพูดง่ายๆก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นหัวหอกนะ เจตนาดีเป็นหัวหอกไม่พูดถึงเจตนาร้ายเพราะเจตนาร้ายมันไม่มีคุณ เจตนาดีณวันนี้เวลานี้เราอยู่ตรงนี้ หากผู้มีคุณคือมารดาบิดาล่วงลับไปแล้วเราก็ทำได้เพียงอุทิศส่วนกุศลไปให้น้อมระลึกถึงกรรมดีที่ท่านทำต่อเรา ครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันญาติมิตรพี่น้องก็เช่นเดียวกัน แต่เจตนาดีที่เกิดขึ้นหล่อเลี้ยงขันธสันดานเราอยู่นี้ เป็นสิ่งที่ดีอยู่ติดตัว สิ่งดีอื่นสถานที่เคยอุปการะเราเคยนอนกุฏิหลังนู้นย้ายกุฏิก็หายไปแล้ว วัดโน้นเคยอยู่ สะดวกสบายออกจากวัดนั้นไปก็หายไปแล้ว แต่เจตนาดีๆที่หล่อเลี้ยง ธาตุและขันธ์ของเราอยู่นี้ ธาตุสี่จะเป็นไปด้วยดีก็เกิดจากอารมณ์ดีเจตนาดี ขันธ์ห้าเป็นไปด้วยดีก็เกิดจากอารมณ์ดีเจตนาดี เจตนาดีมาจากไหน มาจากความดีที่ได้หล่อหลอม เป็นสังคตะมากมายมหาศาลบางอย่างมาจากบุคคล พอนึกถึงคนนั้นทำให้เราอยากทำความดี พอนึกถึงย้อนหลังไปสมัยอดีตเวลาเราทำอันนั้นทำอันนี้ได้สำเร็จก็อยากจะทำความดี นึกถึงวัตถุสิ่งของที่เกื้อกูลต่อทำความดีอันนั้นอันนี้เตรียมเอาไว้ก็เป็นประกายให้ได้เกิดความคิดที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงหากใครมีเจตนาดีเกิดขึ้นอยู่แสดงว่าคนนั้นมีองค์ประกอบด้านดีครบถ้วนทั้งบุคคลการเวลาสถานที่วัตถุสิ่งของ เครื่องอำนวยต่อกรรมดีทุกอย่าง เจตนาดีนี้ จึงมีคุณยิ่งกว่า ทุกสิ่งที่ว่ามา เพราะรวมเอายอดยอดยอดของดีดีทั้งหลายทั้งปวง บุคคลดีแล้วก็เลือกเอาเฉพาะส่วนดีเข้ามาไม่ได้เอาเราคนนั้นมาทั้งคน สถานที่ดีแล้วก็เลือกเอาเฉพาะความดีมาไม่ได้เอาสถานที่มา การเวลาประสบโอกาสดีๆเราก็เอามาแต่ความดีไม่ได้เอาการเวลาทั้งนั้นมา อุปกรณ์วัตถุสิ่งของใช้สอย มีดีมีไม่ดีแล้วก็เอาเฉพาะดีมาจึงมา หล่อหลอมกรรมดีเจตนาดีเกิดขึ้นในจิต มีเจตนาดีอย่างเดียว สิ่งที่เหลืออื่นนอกนั้นความดีทั้งหลายทั้งปวงที่รอจังหวะรอท่า รอความพร้อมเพรียงกันอยู่ ก็จะได้แนวร่วมก็จะได้เกิดประกาย กรรมดีใดที่ยังไม่เกิด ออกมาทางกายก็จะเกิด ขยันขันแข็งทำโน่นทำนี่ก็ เจตนาดีเกิดขึ้นวาจาดีๆก็จะออกมาพูดจาน่าฟังไพเราะโน้มน้าว ใครได้ฟังคำพูดคนนี้แล้วอยากจะทำความดี เนี่ยอย่างเนี้ย ทั้งหลายทั้งปวงจึงอยากจะให้พวกท่านทั้งหลายศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ให้ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของเจตนาดีๆของเรา บางคนเกิดเจตนาดีขึ้นมีพลังไม่พอล้มเลิก บางคนเจตนานั้น ยังไม่ล้มเลิกเคยเจตนาดีอย่างไรเจตนาดีนั้นยังคงอยู่ยังไม่แปรเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนเป็นอื่น แต่ยังไม่ประสบโอกาสนั่นหมายความว่าเจตนานั้นอ่อน ต้องอาศัยบุคคล ต้องอาศัยโอกาสการเวลาสถานที่ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนั้นอย่างนี้ จึงจะทำความดีให้บรรลุผลอาศัยเจตนาดีที่กำลังอ่อน ต้องอิงอาศัยสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะสิ่งนั้นสิ่งนั้นมันไม่รอ เราก็ต้องวิ่งหา หาบุคคลมาช่วยหาอุปกรณ์มาช่วยหาการเวลาที่เหมาะสม มากมาย ดังนั้นเจตนาดีนี้แหละจึงเป็นประกายโยงใยไปถึงอดีต โยงใยมาถึงปัจจุบันโยงใยไปถึงอนาคตอาศัยทุกอย่าง สัญญาก็ต้องอาศัย ปัญญาก็ต้องอาศัย อาศัยสัญญาทบ ประสบการณ์มาดูแล้วเฮ้ยอันนี้มันเคยผิดพลาดทำไม่ได้อย่างนี้มันจะผิดทำอย่างนั้นมันจะถูก เมื่อเกิดปัญญาวิเคราะห์ นั้นวันนี้ ใครก็ตามอยู่ในฐานะใดก็ตาม อย่าลืมระลึกถึงเจตนาดีๆกี่ครั้งแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนล้มไปกี่ครั้งนับไม่ถ้วนยังอยู่กี่ครั้งก็นับไม่ถ้วน ดังนั้น ถ้าวันนี้เราจะระลึกถึงคุณอันยิ่งใหญ่ ก็หมายถึงคุณทุกคุณที่มีต่อเรานั้นหล่อหลอมมาเป็นเจตนาดีของเราไว้ประจำตัวเราแล้ว ขอให้เจอเกิดเจตนาดีเท่านั้นกรรมดีใดที่ยังไม่สำฤทธิ์ก็จะสำฤทธิ์ได้ ส่วนกรรมชั่วใด ที่หล่อเลี้ยงมาตลอดหากเจตนาดีเกิดขึ้นแล้วมันจะประหารมันจะละมันจะเลิกกรรมที่ไม่ดีนั้นได้เอง แต่ต้องเป็นเจตนาที่มีกำลังพอสมควร อย่าให้เป็นเจตนาเพียงหล่อๆแหละๆโลโลเลเล จริงๆบ้างเล่นๆบ้างอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆก็จะไม่สำเร็จผล ดังนั้นดังที่ว่ามานี้ก็เพื่อจะสรุปให้เห็นว่า เจตนาดีของเราณวันนี้หากพ่อไม่มีแม่ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่อยู่ที่เคยอาศัยไม่มีการเวลาไม่ให้โอกาสแล้ว เหลือเจตนาดีเพียงอย่างเดียว ที่จะขับเคลื่อนนำเราไปสู่ความสำเร็จ ที่ปรารถนาเอาไว้ ดังนั้นเวลาเจตนาดีเกิดขึ้น ให้หล่อเลี้ยงเอาไว้ ให้ไพบูลย์ให้มากขึ้นให้เจริญขึ้นให้แก่กล้าขึ้น จนกว่าจะบรรลุกรรมดีนั้น ดังนั้นในท้ายที่สุดนี้จึงขออนุโมทนา ศรัทธาสาธุชน แม้จะเป็นเพียงให้ข้าวให้น้ำทักทักท้วงท้วงเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ก็มาหล่อหลอมองค์ประกอบให้เกิดเจตนาดีเกิดขึ้นในจิตครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จึงเป็นส่วนที่มีร่วมต่อกรรมดีครูบาอาจารย์จะทำกรรมดีใดผู้เคยอุปถัมภ์อุปถากเคยช่วยเหลือเกื้อกูลก็จะเป็นผู้พลอยได้ผลแห่งกรรมดีนั้นด้วยเพราะเป็นผู้มีส่วนร่วมแห่งกรรมดีนั้น ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย จงได้ผลแห่งกรรมดีโดยเฉพาะกรรมดีที่ ผลักมาจากเห็นโทษของกรรมที่เป็นบาป เป็นกรรมไม่ดี และกรรมดีที่เล็งเห็นผลเห็นประโยชน์เห็นอานิสงส์ของความดี อันนี้ถือว่าเป็นกรรมดีที่มีพลังอย่างยิ่ง ก็จะทำท่านทั้งหลาย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายในวัฏสงสาร ให้ท่านทั้งหลายมีความ ร่าเริงอาถรรพ์เบิกบาน ในเวลาทำความดีและเป็นเหตุปัจจัยมุ่งมั่นเป็นผล ให้เกิดมรรคผลและนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ